ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปางอีกแล้วนะคะ ที่เพจ Fynecondo นะคะ หรือช่อง Fynecondo เดี๋ยววันนี้นะคะ ปางจะพามาดูคอนโดที่แต่งใหม่นะคะ ย่านลาดพร้าวรามคำแหงนะคะ แล้วห้องนี้ที่สำคัญขนาดใหญ่ 36 ตารางเมตรเลยทีเดียว ในราคาเพียงแค่ 1 ล้านต้นๆเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียงแค่ 5,000 บาทเอง และเดินทางสะดวกมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพามาดูห้องในกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ เชิญค่ะ แค่เข้ามานะคะ ก็เห็นเลยว่าที่ห้องนี้นะคะ ปลอดภัยมากๆ ติดตั้ง digital door lock ให้ด้วยนะคะ เชิญค่ะ นี่ค่ะ ห้องขนาดใหญ่มากทุกคน ดูดิ นี่นะคะ แล้วห้องนี้นะคะ ขนาดใหญ่ 36 ตารางเมตรนะคะ อยู่ชั้นสูงด้วยนะคะ อยู่โครงการชื่อว่าโครงการบดินทร์สวีทโฮมนะคะ ที่นี่นะคะ เดินทางสะดวกมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Airport Link รามคำแหงก็ใกล้นะคะ หรือว่าจะของกินก็คือเยอะมากแถวนี้นะคะ โชคชัย 4 หรือว่าเป็นแมคโครโลตัสก็คือใกล้ที่คอนโดนี้มากๆเลยนะคะ และที่นี่นะคะ ห้องนี้คือแบ่งห้องดีมากเลยนะคะ ระหว่างห้องนอนและก็ห้องนั่งเล่นนะคะ มีประตูแบ่งกั้นคือแบบดีสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูห้องนั่งเล่นกันก่อนดีกว่าค่ะ ห้องนั่งเล่นนะคะ เราตกแต่งสวยงามนะคะ ที่ผนังนะคะจะมีกรอบรูปนะคะ แล้วก็ทั้งห้องนี้คือติดวอลเปเปอร์เลยนะคะ และที่ด้านบนนะคะ มีไฟฉายมาที่ผนังอีกด้วยนะคะทำให้ห้องมันดูหรูหราแล้วก็ดูยิ่งใหญ่ดูใหญ่มากๆเลยนะคะ และโซฟานี้นะคะ เป็นโซฟา 3 ที่นั่งนะคะ เป็นเบาะนะคะ เบาะนั่งก็คือนั่งได้ 3 คนเลยทีเดียวนะคะ ที่เห็นทั้งหมดนี้นะคะ ทุกคนคือไม่ได้ห้องตัวอย่างนะคะ เป็นห้องที่เราตกแต่งให้พร้อมอยู่เลยนะคะ แค่ลากกระเป๋าก็คือเข้ามาอยู่ได้แล้วนะคะ แล้วก็มีโต๊ะหน้าโซฟาให้ด้วยนะคะ มากันที่มุมนี้นะคะ ก็มีชั้นวางของที่สั่งมาจาก Index ให้เลยนะคะ สามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีสตูของโซฟาให้ด้วยนะคะ มาที่ปลายโซฟา มีแถมทีวีด้วยนะคะ เป็นทีวีสมาร์ททีวีขนาด 40 นิ้วนะคะ ของยี่ห้อ Hisense นะคะ โอ้โห ค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็มีชั้นวางทีวีให้ด้วย ซึ่งชั้นวางทีวีนะคะ สามารถเปิดปิดได้ประมาณนี้เลยค่ะ ก็คือสามารถใส่เครื่องเล่นอะไรได้ตรงนี้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ผนังของห้องนี้คือตกแต่งสวยมากนะคะ เป็นเรามีบิวไม้ที่ตรงบริเวณตรงนี้ด้วยนะคะ คือสวยงามเลยทีเดียวนะคะ แบ่งกันระหว่างวอลเปเปอร์กับโซนนี้ทำให้ห้องมันดูแบบอบอุ่นเข้าไปอีกนะคะ นี่ค่ะ และเดี๋ยวมาโซนนี้นะคะ ระหว่างห้องนั่งเล่นนะคะ เราก็มีโต๊ะอาหารให้ด้วยนะคะ สามารถนั่งได้ 2 ที่นั่งนะคะ เป็นโต๊ะอาหารของ Index เหมือนกันนะคะ เป็นกระจกที่ด้านบนนะคะ ซึ่งขนาดใหญ่โอเคเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ และเดี๋ยวเราพามาดูโซนห้องนอนกันนะคะ ห้องนอนนี้นะคะ แบ่งกั้นเป็นประตูนะคะ ปิดระหว่างห้องนอนและห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ มีความสงบมากๆเลยนะคะ เป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ ห้องนอนนี้นะคะ เรามีเตียงขนาดใหญ่ 5 ฟุตให้เลยนะคะ ซึ่งขนาดใหญ่มากพร้อมกับหมอนและก็ที่นอนผ้าห่มนะคะ นี่ค่ะ มาทางฝั่งนี้นะคะ การตกแต่งของห้องนอนเราเป็น วอลเปเปอร์นะคะ ติดผนังให้ด้วย ดูลายวอลเปเปอร์คือสวยมากๆเลยนะคะทำให้ห้องมันดูกว้างมากๆเลยการใช้สีนี้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนฝั่งนั้นที่หัวเตียงนะคะ หัวเตียงเราตกแต่งด้วยริ้วไม้นะคะ จะเป็นโซนริ้วไม้ถี่ๆสองข้างนะคะ และตรงกลางนะคะ เรามีเป็นกรอบรูปนะคะ ที่ตกแต่งหัวเตียงนะคะทำให้มันสวยมาก มีไฟตกแต่งที่เพดานนะคะ ยิงไปที่กรอบรูปนะคะ นี่ค่ะ เป็นไฟ warm light นะคะ นี่ทำให้มันสวยมากๆทุกคนทำให้ห้องมันดูหรูเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็มาที่โซนนี้นะคะ โซนข้างๆที่นอนนะคะ จะเป็นตู้ built-in นะคะ ที่เก็บของได้เก็บเสื้อผ้าก็ได้ หรือว่าเป็นของใช้ใหญ่ ๆ ก็เก็บได้นะคะปางเอาตัวเข้าไปก็คือใหญ่มากเลยห้องนี้ทุกคนขนาดใหญ่แบบใครมีของเยอะๆต้องที่นี่เลยนะคะ ของแบบเก็บได้ค่อนข้างเยอะ คือชั้น built-in นะคะ มีตั้งแต่ฝั่งนี้และฝั่งที่ปลายเตียงก็มีด้วยนะคะ มาที่ผ้าม่านนะคะ ห้องนี้เราติดตั้งผ้าม่านให้กัน UV 99% เลยทีเดียว นี่ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ ซึ่งกัน UV ได้จริงๆนะคะ 99%นะคะทำให้ตอนกลางวันนะแสงมันไม่เข้าห้องเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูที่ระเบียงกันไหมคะนะ ระเบียงนี้นะคะเป็นชั้นสูงนะคะ แล้วติดตั้งกันนกให้ด้วยนะคะ ใครที่ชอบดูวิว ชิลๆนะคะ ก็ต้องที่นี่เลยนะคะ เย็นก็คือพระอาทิตย์ตกด้วยนะคะ ค่ะโซนต่อไปเดี๋ยวปังจะพามาดูห้องครัวกันนะคะ ซึ่งห้องคอนโดที่นี่นะคะ มีครบมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องครัว แล้วก็ห้องนอนด้วยนะคะ แล้วก็มีโต๊ะทานอาหารคือครบฟังก์ชันมากๆเลยนะคะ และพื้นที่ครัวนะคะ เราจะเริ่มเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอกับพื้นที่ครัวนะคะ ซึ่งเราแถมเป็นไมโครเวฟให้ด้วยนะคะ ซึ่งแค่เข้ามาอยู่ก็ คือพอมากๆเลยนะคะ เราก็สามารถที่จะติดตั้งกับเป็นเตาไฟฟ้าในบริเวณตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะเคาน์เตอร์ครัวก็คือเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ เป็นชั้นนี่เห็นไหมคะ แล้วก็มีซิงค์อยู่บริเวณตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เก็บของได้เยอะเลยทีเดียวทุกคน เดี๋ยวจะพามาดูโซนห้องน้ำกันนะคะ ซึ่งห้องน้ำก็เป็นห้องที่แต่งใหม่ด้วยเหมือนกันนะคะ นี่ขนาดใหญ่มากเลยทุกคนคือนี่ค่ะ เป็นโซนนี้นะคะจะติดตั้งกับกระจกนะคะ ซึ่งเป็นกระจกวงกลมนะคะ ก็คือสวยงามมากและที่ผนังอยากให้ดูผนัง คือผนังเป็นไม้บิวนะคะ คือทั้งห้องเป็นไม้บิวหมดเลยนะคะ สวยมากค่ะ และที่สำคัญคือแบ่งแยกระหว่างโซนเปียกและโซนแห้งนะคะ นี่ค่ะ ติดตั้งกระจกให้เลยนะคะ นี่ ซึ่งด้านในนะคะก็มีครบเลยนะคะ เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ฝักบัวให้ด้วยค่ะนี่ค่ะ คือ ครบมากๆเลยห้องนี้ทุกคนคือขนาดใหญ่มาก ใครที่กำลังมองหาคอนโดย่านลาดพร้าวรามคำแหงนะคะ ต้องที่นี่เลยนะคะ ซึ่งผ่อนถูกกว่าเช่ามากๆ ผ่อนเริ่มเพียงแค่ 5,000 ต่อเดือนเท่านั้น และที่สำคัญเงินเดือน 15,000 ก็สามารถกู้ได้เป็นเจ้าของห้องนี้ได้นะคะ ใครสนใจนะคะ รีบทักหาเพจ Fynecondo ก็ปังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ฝากช่อง Fynecondo และเพจ Fynecondo ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ปังลาไปก่อน ใครอยากรู้ว่าห้องต่อไปจะพาไปที่ไหนก็ติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ